สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมีแอป ที่ห่างหายไปนานเลยนะครับ ก็คือแอปนี้นะครับ เป็นแอปดูวิดีโอแล้วได้เงินนะครับ ผมจะมาอัปเดตนะครับ คล้ายๆ TikTok นะครับ ผมเพิ่งถอนเงินไปเมื่อเช้านี้ครับ เข้าเร็วมากนะครับ โอเค วิธีการสมัครแล้วก็วิธีการทำเงินนะครับ ไปดูกันเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดผ่านลิงก์ใต้คลิปมานะครับ ก็จะเจอกันหน้านี้นะครับ ให้เรากรอกเลขโทรศัพท์นะครับ ไม่ต้องมีศูนย์นะครับ แล้วก็พอกรอกหมายเลขโทรศัพท์เสร็จให้กดโค้ด และให้เรากรอกเลขที่เห็นที่ปรากฏอยู่ตรงนั้นนะครับ สี่หลักกรอกลงไปนะครับ แล้วกด confirm พอเสร็จนะครับ แล้วก็มากรอก password นะครับ หก ถึง สิบแปด ตัวนะครับ แล้วก็ยืนยัน password อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นกดนี้ได้เลยนะครับ สมัครได้เลย โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เข้า Play Store นะครับ หรือว่าให้กดดาวน์โหลดแอปตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ พอกดดาวน์โหลดแอปตรงนี้ ให้ดาวน์โหลดแอปตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดแอป แล้วก็ดูนะครับ เลือกเอานะครับว่าของเราคืออะไร มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ก็คือถ้า Android อันนี้นะครับ อันล่าง อ่ะ เราก็โหลด แต่ผมไม่โหลดนะครับ ผมมีแล้วนะครับ โอเค ใครที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เข้าแอปได้เลยนะครับ ไปดูที่หน้าแอปได้เลย อ่ะ เข้าหน้าแอปไปเลยนะครับ แล้วจะให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เราเข้าสู่ระบบ แล้วก็ให้กดตรงนี้ด้วยนะครับ เป็น Thailand นะครับ หกบวกหกนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขของเราไปนะครับ ไม่ต้องมีศูนย์นะครับ โอเค แล้วกดเห็นด้วยตรงนี้ด้วยนะครับ ติ๊ก แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันจะมีให้เราดูวิดีโอแล้วได้เงินนะครับ ตรงไหน เดี๋ยวผมขอลดเสียงสักครู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูไปก่อนนะครับ สักครู่ มันยังไม่ขึ้นให้นะครับ ปกติมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นรูปเหรียญสีทองนะครับ ดูให้ครบนะครับ แต่ละวันมันจะมีให้เราทำภารกิจ โอเคไหมครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนการถอนเงิน มาดูการถอนเงินนะครับ ไปที่กระเป๋าเงินเรานะครับ คืออันเนี้ยผมยังไม่มีเงินนะครับ แต่ผมจะเข้าอีก ไอ ดี หนึ่งให้ดูนะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ โอเค ผมจะออกสู่ระบบไปอีกเข้า ไอ ดี หนึ่งนะครับ โอเค สักครู่นะครับ อันนี้คือผมเข้าอีก ไอ ดี หนึ่งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เวลาดูดูวิดีโอมันจะมี เห็นไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ย อ่า เหรียญก็คือเหรียญนะครับ เราจะได้เหรียญตลอดนะครับ เป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ วันหนึ่งเราจะทำได้อยู่ที่ เก้าร้อย เหรียญเลยนะครับ สำหรับคนใหม่นะครับ ที่ดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ให้เรา ให้เราดูแอปไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งมันจะดูได้อยู่ประมาณ ห้า ครั้งนะครับ มาดูการถอนเงินนะครับ มาที่กระเป๋าเงินนะครับ ถ้าเรามียอด ห้าพัน เหรียญ เราสามารถถอนได้เลย มาดูวิธีการถอนเหรียญ ไปที่ศูนย์การ ศูนย์กลางนะครับ อันนี้ นี่นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็มาที่ขาย ถ้าเรามีเหรียญ ห้าพัน แล้วนะครับ ขาย และให้เรากดยืนยันการขายครับ แล้วกดยืนยัน อ๋อ ผมมีหนึ่งรายการที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ คือคืออันนี้ โอเค ผมได้รับเงินแล้วนะครับ ก็คือเขาโอนมาให้ผมเรียบร้อยแล้ว ผมขายไปเมื่อเช้านี้เอง โอเค แล้วกดยืนยัน แค่นี้ครับ ก็คือเงินเข้าแล้ว เราต้องตรวจด้วยนะครับว่าเงินเข้ายัง ถึงเราจะกดยืนยันตรงนี้ได้ โอเคใช่ไหมครับ ก็เหมือนเราขายบิตคอยน์อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมมาขาย มาทำอีกรอบหนึ่ง กดขายปุ๊บ ส่งไปแล้วครับ เห็นไหมครับ ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ แล้วเรารอนะครับ ดูประวัติการถอนผมนะครับ นี่นะครับ ผมถอน สองหมื่น ตอนนั้น หุย สองเดือนที่แล้วได้ครับ ตอนนั้นราคาเหรียญยังน้อยอยู่ ถ้าผมเก็บ สองหมื่น เหรียญนั้นมาขายตอนนี้ผมได้เยอะมากนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อน โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะซื้อเหรียญมาเก็บไว้ให้ราคาขึ้นก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปบอกวิธีการผูกบัญชีธนาคารก่อน ให้เราไปที่ฉัน อ่ะ แล้วก็มาที่ข้อมูลเก็บรวบรวมตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามานะครับ ก็จะเจอกันหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นแบงค์ แล้วก็ชื่อนามสกุลเรา ภา- ภาษาไทยนะครับ ชื่อนามสกุลเรา แล้วก็ชื่อย่อธนาคารที่เราใช้งานอยู่ อันนี้ผมใช้ K-Bank ก็เขียน K-Bank เอส ซี บี ก็ เอส ซี บี นะครับ เอ่อ ถ้าธนาคารไทยพาณิชย์ เอส ซี บี ถ้าธนาคารกรุงศรีนะครับ ก็จะเป็น บี เอ วาย นะครับ โอเค แล้วก็อันล่างนะครับ เป็นหมายเลขบัญชีเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วกดยืนยันการตั้งค่าเลย แค่นี้นะครับ ก็ถอนเงินได้แล้ว ง่ายๆ ห้าพัน บาท ห้าพัน เหรียญเท่ากับ สองร้อยหกสิบแปด บาท แล้วแต่วันนะครับ บางวันขึ้น บางวันลงนะครับ ก็เหมือนแอปเหรียญนั่นเอง แค่นี้นะครับ แล้วเราสามารถโปรโมทให้เพื่อนได้นะครับ ก็คือไปที่โปรโมทเพื่อนรายได้ แล้วก็คัดลอกลิงก์เนี่ยให้เพื่อนสมัคร แล้วเราก็จะรายได้เหรียญนะครับ ดูกระเป๋า นี่นะครับ ก็จะได้ ยี่สิบเจ็ด เหรียญตรงนี้ โอเค ประมาณแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ